สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าอะไรมันไปต่อได้หรือไม่ได้เรารู้แก่ใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะถ้ามันไปต่อไม่ได้เรา move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่รักแท้เขารอเราอยู่เช่นกันนะคะ topic ของเราวันนี้ นะคะ ก็จะมาดูซิว่านะคะ กับพลังงานการส่องเขานะคะ กับความจริงนะคะของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ความจริงของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็น 3 สี ไม่ใช่สี สีเดียวกันสีชมพูนะคะ มาเป็นสีชมพูเลยนะคะ หัวใจ น้องหมวก แล้วก็น้องม้ายูนิคอร์นนะคะ ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความจริงของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นนะคะ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ วันนี้ก็จะเห็นไฟเป็นนวลๆนะคะ หน่อยนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่1ค่ะ ความจริงของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นค่ะ คนกองที่1เรามาดูซิ King of Wands ตัวตนของเขาเป็นธาตุไฟนะคะ ราชาไม้เท้า ผู้ซึ่งมีความ เป็นผู้นำสูงนะคะ บุคลิกภาพดี มีเสน่ห์ friendly นะคะ แล้วก็มีเหตุผล มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง มีความอีโก้ มีความ proud เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็อาจจะทำงานเยอะ ทำงานหนักนะคะ มากๆ คนคนนี้นะคะ มีความหนักแน่น แล้วก็ บุคลิกภาพดีนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์ 10 เหรียญ ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ เขาอาจจะมีพร้อมทุกอย่างก็ได้ค่ะ หน้าที่การงานการเงินนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ หรือเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติหรือว่าฐานะดีนั่นเอง หรือว่า เป็นคนที่นะคะ มีในระดับหนึ่ง หรือว่าเป็นคนที่มีความผู้นำสูงมากๆนะคะ ระดับผู้นำระดับผู้บริหารระดับ CEO ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น คุณกับเขาอาจจะต่างกันในเรื่องของคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒิก็ได้นะคะ มันเป็นอะไรได้หลายอย่างเลย เพราะฉะนั้น 10 เหรียญคือความมั่นคงมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างความโรแมนติกทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ เขามองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นแบบบนพื้นฐานความเป็นจริง แบบเป็นผู้ใหญ่ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆ ผู้ใหญ่หมายถึงจริงจังในขั้นเรื่องของการแต่งงาน การสร้างครอบครัวเป็นมีลูกมีหลานมีเหลนอะไรแบบนี้นะคะ ความอบอุ่นนะคะ ความมั่งคั่ง แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลย และเขาก็อยากเข้ามา support ดูแลคุณด้วยนะคะ เขาสามารถ support ดูแลคุณได้ มีความเป็นผู้นำ เป็นสุภาพบุรุษนะคะ ที่มีความหนักแน่นมั่นคงและจริงจังจริงใจ แล้วก็มีความเป็นผู้นำ แล้วก็มีเหตุผลนะคะ ในตัวตนของตัวเองนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ friendly นะคะ ดูเท่นะคะ คนคนนี้นะ หรือเป็นคนอาจจะอายุมากคุณมากก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น 10 เหรียญ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคน ความมั่งคั่งนะ คือเหมือนกับว่าอยากเป็นทองแผ่นเดียวกันกับคุณนะคะ <laughs> นะคะ สร้างครอบครัวที่มั่นคงมั่งคั่งด้วยกันนะคะ มีลูกมีหลานมีเหลนประมาณนี้เนาะ เจเจ ความสุขสงบนะคะ ความสุขสงบนั่นเอง อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ อยากกลับมาให้มันเป็นอะไรที่ เริ่มต้นใหม่นะคะ The Death คือฟ้าใส เห็นไหมคะ ฟ้าใส แล้วก็ต้นไม้สีเขียว สนามหญ้าสีเขียว มีสีขาว รู้สึกว่ามันมีความสุข มันเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่แบบสิ่งสวยงามนะคะ สามไม้เท้า จริงจังไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลย เพราะว่าสามไม้เท้าจริงจังไม่ได้มาเล่นๆ คือเป็นสามไม้เท้าที่เป็นหนุ่มแดนไกล หนุ่มทางไกลคนนี้นะคะ ไม่ยอมแพ้และไม่ถอยง่ายๆนะคะ เหมือนกับว่าถ้าจะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบผู้ใหญ่จริงๆ ในขั้นถึงการสร้างทองแผ่นเดียวกันจริงๆนะคะ เป็นครอบครัวที่มั่นคงมั่งคั่งจริงๆเนี่ย จะต้องไม่แพ้สิ่งใดสิคะนะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคมีความห่างไกล มีความไม่เข้าใจกันยังไงก็ต้องหนักแน่นเพื่อที่จะเข้ามาพบเธอคนนี้ให้ได้นะคะ 3เหรียญ อ้อ 3ไม้เท้านะคะ เป็นหนุ่มแดนไกลที่ไม่ได้มาเล่นๆจริงจังและไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายและไม่ถอยง่ายๆด้วย เพราะว่าขี่สิงโตมา <laughs> นะคะทุกคนนั่งสิงโตมานะคะ สิงโตผู้องอาจนะคะ ด้วยความที่มีความเป็นผู้นำแล้วขณะนี้ และมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความมีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ มองอนาคตได้ไกล มองการไกลนะคะ มีการวางแผนในชีวิตดี แล้วก็เป็นคนที่คาดการณ์อะไรไว้ในเรื่องของอนาคตนะคะ ก็เป็นไปตามนั้น เป็นคนเก่ง มีความผู้นำ และเป็นคนที่ฉลาดนะคะ The Fool นะคะ ความสุขนะคะ อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีแต่ความสุขนะคะ ความสุขความสนุกสนานนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักธรรมชาติ รักการเดินทางนะคะ ชอบทะเลรักสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ enjoy กับชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ enjoy กับชีวิตของตัวเอง โสด แล้วก็ชอบเดินทางนะคะ เป็นคนที่แบบอิสระมีความสุขในตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ สามารถที่จะทำอะไรหรือว่าเดินทางไปไหนก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ The Fool นะ ขออีกหนึ่งใบสินะคะ ไพ่สัก6ใบ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ 6ไม้เท้า เขาอยากที่จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณนะคะ 6ไม้เท้าคือจะทำอะไรเนี่ย คนคนนี้อาจจะมีความเป็นอีโก้ใช่ไหมคะ หรือว่า show off หน่อยๆ จะทำอะไรต้องมีความ ต้องโชว์ proud นะคะ ต้องโชว์ให้คนคนนี้ได้เห็นความภาคภูมิใจหรือว่าภูมิใจในตัวตนของเขา ทำอะไรต้องมี show off นิดนึงนะคะ ทำอะไรต้องแบบนัดเจอที่ดีๆนะคะ อยากทำให้คุณรู้สึกว่า อยากให้คุณเห็นเขาในความดูดีของเขา ในความที่แบบโอ้ดูดีจังเลย ดูเท่จังเลย ดูอะไรแบบนี้นะคะ ดูดีอยู่เสมออะไรแบบนี้เนาะ ด้วยความที่ว่าเป็นราชาไม้เท้า ต้องดูดีมีเสน่ห์ แต่งตัวดี แต่งตัวเนี้ยบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณด้วย อยากแต่งงานนะคะ อยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว พัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี และก็อยากที่จะมัดหัวใจของคุณมาครอบครองเหลือเกินนะคะ อยากเด็ดหัวใจของคุณมาครอบครองเหลือเกิน เพราะฉะนั้นไพ่สวยงามมากๆจริงๆ ไม่ได้มาเล่นๆ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆด้วยนะคะ ตั้งอกตั้งใจมากๆเลยธาตุไฟผู้นี้นะ เพราะฉะนั้น ความจริงของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นคืออะไรนะคะ แน่นอนการสร้างความสัมพันธ์แบบมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งการเข้ามาชนะหัวใจของคุณแบบไม่ยอมแพ้นั่นเองนะคะ คนกองที่1ไพ่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆนะคะ คนกองที่1นะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ น้องหมวกสีชมพูนะคะ กับ topic ของเราวันนี้ค่ะ เรามาดูซิว่า ความจริงของเขาที่กำลังจะปรากฏ ให้คุณได้เห็นนะคะ คืออะไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่2ความจริง ของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นค่ะ ออกมาแล้วนะคะ The Empress Strength โอ้โห แล้วก็ Queen of Wands นะคะ ธาตุไฟ ตัวตนของคุณออกมาอย่างชัดเจนค่ะ ว่าเป็นธาตุไฟ ราชินีไม้เท้า คุณมีความเป็นผู้นำค่ะ บุคลิกภาพดีนะคะ พูดจาฉะฉาน มีเสน่ห์ นะคะ ชอบแต่งตัวไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนใคร mix and match นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความมีโก้ มีความ proud เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเหตุผลมั่นคงชัดเจน มีความใจร้อน แล้วก็เป็นคนที่อาจจะชอบทำอะไร2อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เช่นทำงานก็อาจจะมีงานจ็อบนะคะ เสริมแบบนี้นะคะ ทำอะไรได้เก่งทุกอย่างนะคะ ทำไม่ได้คุณก็สามารถเรียนรู้แล้วก็ทำได้หมดเลยนะคะ มีความเป็นผู้นำจริงๆ แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ ดูบุคลิกภาพดี ดูดี มีเสน่ห์สวยเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ ตัวตนของคุณหรือเขาอาจจะเป็นธาตุไฟสลับตัวตนก็ได้ แล้วก็คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ The Empress ค่ะ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แล้วก็คุณผ่านเรื่องอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายค่ะในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักที่เจ็บปวด แสนสาหัสมากๆ เจ็บเจียนตายกว่าจะตัดได้กว่าจะทำใจได้มันรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลานานมากๆเหลือเกิน เพราะฉะนั้น Strength นะคะ Infinity ความรู้สึกของพลังงานแห่งแรงดึงดูดหรือว่า Attraction อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลย และเขาก็ตกหลุมรักคุณหมดหัวใจนะคะ ความคิดของเขาเห็นไหมคะ มันมีหนามมันมีอะไรมากมายไปหมดที่มันรู้สึกว่ามัน spark นะคะ เป็นดั่งแม่เหล็ก เป็นหลังแรงดึงดูดเห็นไหมคะ สีขาวๆ ที่เป็นหยักๆ มันเหมือนกับ แรงดึงดูดหรือว่าการตกหลุมรักที่ให้ทั้งหัวใจนะคะ Strength คือเขาตกหลุมรักคุณหมดหัวใจเลย เขายอมให้คุณหัวใจ ให้ยอมให้คุณหมดใจ เพราะว่าคุณเป็น The Empress คุณเป็นคนที่สวยนะคะ มีเสน่ห์แล้วก็งดงามมากๆ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ คุณพร้อมแต่งงาน พร้อมมีครอบครัว พร้อมมีลูกเบบีแล้วนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่แบบ ทรงค่างดงามเลอค่ามากๆ เพราะฉะนั้นเขามองเห็นว่าคุณอยู่สูงกว่าเขามากๆเลยอะค่ะ คำที่ว่าอยู่สูง อยู่สูง อยู่ที่แบบว่า คือแบบ ยกย่องคุณอะนะคะ ให้เกียรติแล้วก็ยกย่อง ไม่อยากที่จะทำลายความรู้สึก ไม่อยากที่จะทำให้คุณเสียใจหรือว่าอะไรประมาณนี้ รักตกหลุมรักคุณหมดหัวใจนะคะ และ ตัวตนของเขาออกมาแล้ว The Emperor <laughs> นะคะ ก็อย่างที่บอกพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็น คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรอย่างมากมายนะคะ ถ้าอายุน้อยกว่าคุณเขาจะก็โตกว่าอายุของเขา หรือว่ามีภาระหน้าที่ที่ต้องการรับผิดชอบและที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ถ้าเป็นคนที่อายุมากคุณมาก เขาก็จะเป็นคนที่แบบอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เป็นระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้ คนคนนี้สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่าง ถึงเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำเขาก็ให้คุณได้นะคะ พร้อมที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งพร้อมที่จะแต่งงานนะคะ คนคนนี้นะ The Emperor The Empress เป็นคู่กันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่า เขาหลงรักคุณหมดหัวใจเลยนะคะ แล้วก็คำว่า The Emperor นะคะ เขาจริงจังนะคะ จริงจังจริงใจขี้หึงแล้วก็ขี้หวงด้วย จริงจังจริงใจขี้หึงขี้หวง ทำอะไรตรงๆ ดูนิ่งๆ มาก มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำนะคะ แต่พูดจริงทำจริง แล้วก็พูดจริงรักจริง แล้วก็หวังแต่งนะคะทุกคน <laughs> The Star นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นที่รักของเพื่อน เป็นคนที่ popular ดูดีมีเสน่ห์ ถ้าอายุมากก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า ดูสมวัยหรือว่าดูอ่อนกว่าวัยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองดีเนาะ The Star การฟูมฟัก การฟื้นฟูในเรื่องของความสัมพันธ์ความรู้สึกแล้วก็การเริ่มต้นนะคะ The Star นะ เขาหลงรักคุณหมดหัวใจ เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ 8 ไม้เท้า แน่นอน คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เวลาที่คุณไม่ได้สนใจอะไร มีความสุขกับตัวเอง อยู่กับตัวเอง ไปนู่นไปนี่ทำงานยุ่งวุ่นวายนะคะ อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หรือการได้กลับมาคุยกันครั้งนี้อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็วก็ได้ เพราะฉะนั้น 8 ไม้เท้าความรู้สึกของเขาคนนี้มันมากขึ้น เขาตกหลุมรักคุณหมดหัวใจ แล้วเขาก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจะแย่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับ message จากเขาก็ได้อย่างที่บอกหรือว่าได้มีการพูดคุยกันนะคะ เคลียร์ใจ เคลียร์ความรู้สึกที่มันอยู่ภายในจิตใจทั้งสองคนนะคะ คนกองที่2ไพ่สวยจังเลยนะคะ นี่คือความจริงของเขาที่จะ ปรากฏนะคะ ความจริงของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็น คือเขาอยากบอกคุณว่า <laughs> เขาตกหลุมรักคุณหมดหัวใจนะคะ ความจริงที่จะปรากฏคือเขาจะ อยากที่จะบอกคุณ เขาตกหลุมรักคุณ แล้วคุณก็อยู่ในหัวใจเขาเสมอเลย แล้วเขาก็อยากที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี เพราะเขามีความจริงจัง เขาอยากบอกว่าเขาจริงจังกับคุณนะคะ เพราะว่า The Emperor ดูนิ่งๆ เงียบๆ มากๆเลย แต่มีความจริงจัง พูดจริงทำจริง อาจจะทำอะไรตรงๆ นะคะ พูดตรงทำตรงอะไรแบบนี้ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่เขาจะมีความโรแมนติกในตัวตนของเขาเองแบบที่ไม่เหมือนใครนะคะ คุณจะสังเกตได้ คุณจะรับรู้ได้ในความรู้สึกของตัวเองนะ The Emperor นะคะ แล้วก็ The Empress เขารู้สึกว่าคุณคือคู่ของเขาอะค่ะ คือคนที่แบบสามารถพัฒนาแล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ได้ แล้วเขาก็ยอมรับในตัวตนของคุณว่าคุณเก่งนะคะ คุณเก่งมาก มีความสามารถมากๆเลย ด้วยความที่ว่าคุณเป็นราชินีไม้เท้านะคะ คุณอาจจะใจร้อนนะคะ ใจร้อนพูดปุ๊บก็ทำปั๊บนะคะ อะไรประมาณนี้ แต่เขาจะดูนิ่งๆ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความเป็นผู้นำกว่านะคะ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะโดนดุในบางครั้ง <laughs> นะคะ เพราะว่า ความใจร้อนของคุณก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณใจร้อนเขาอาจจะนิ่งเงียบไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะว่าเขาตกหลุมรักคุณหมดใจ เขาให้คุณหมดหัวใจนะคะ หัวใจเขาอยู่ที่คุณตอนนี้ นี่คือ ความจริงของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นนะคะ เหมือนกับเขาอยากที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากที่จะบอกว่า คุณได้เอาหัวใจของเขาไปหมด แล้วนะคะ หัวใจเขาอยู่ที่คุณค่ะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2 กองที่3นะคะ กับ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่าความจริงของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นนะคะ คืออะไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่3 น้องม้ายูนิคอร์นสีชมพูนะคะ ความจริงของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นค่ะ คนกองที่3 คืออะไรคะ The Magician คนคนนี้เป็นคนที่เก่งฉลาด มีความรู้ มีความสามารถ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี รู้ความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นไปยังไง รู้ความสัมพันธ์ที่ดีควรจะใช้อะไร หรือว่าต้องรอคอยอะไรนะคะ เป็นคนเก่งฉลาด ดูคนออก ดูสถานการณ์ออกดีมากๆเลยนะคะ Friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูมีความรู้ มีความสามารถ Queen of Cups ตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำ หรือคุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ เหมือนกับว่าคุณกุมหัวใจเขานะคะ เพราะว่าเป็นราชินีถ้วยธาตุน้ำ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็จิตใจดีนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนคิดมากเหมือนกัน คิดเยอะเหมือนกัน มีทั้งอารมณ์ มีทั้งเหตุผลควบคู่กันไป แต่ถ้าคุณได้ตัดจบแล้วคือตัดจบได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพลังงานของราชินีถ้วยนะคะ สื่อความรักถึงว่าผู้ชายคนนี้ยินยอมให้คุณหมดทั้งหัวใจนะคะ คือชื่นชอบคุณมากๆเลย แล้วก็เพราะว่าคุณน่ารัก คุณมีเสน่ห์ คุณดูใจเย็น คุณดูมีความสุขเวลาที่อยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกว่าหลงรักคุณ นะคะ เหมือนกับคุณรักษาความรู้สึกหรือว่าแผลใจเขาได้ ทำให้เขารู้สึกว่าใจเย็นนิ่งและก็สงบมาก เพราะฉะนั้นเขาอยู่ด้วยกับคุณแล้วเขามีความสุขมากๆนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟ เป็นคนที่อ่อนไหว อ่อนโยน มีความน่ารัก แล้วก็มีความเข้มแข็งหนักแน่นในแบบฉบับของตัวเอง นิ่งตัดจบมาได้ เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณเคลียร์พลังงานของคุณแล้ว เพราะฉะนั้น Six of Cups คุณอาจจะเทเข้ามาตัดจบจากเขามาก็ได้ 6 ถ้วยนะคะ เขาอยากเจอกับคุณ เขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนในอดีตชาติกัน หรือเป็นคนที่คุณกับเขารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้นะคะ Hermit นะ 8ถ้วย ขออีก1ใบค่ะ ความจริงที่กำลังจะปรากฏ The Death มันยังไม่จบค่ะ เขาอยากเจอกับคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น Hermit แล้วก็เป็น8ถ้วย เขาคิดถึงคุณ เขาอยากพบเจอกับคุณนะคะ เขาอยากพบเจอกับคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ The Death คือการกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ขออีก1ใบ อัศวินไม้เท้า เขาไม่ยอมแพ้ค่ะ เขารู้สึกว่า เขาจะต้องเข้ามาหาคุณให้ได้ จะต้องเจอคุณให้ได้เลย เพราะว่าเป็นอัศวินไม้เท้า ธาตุไฟนะคะ เขาเป็นคนเก่งฉลาด มีความรู้ มีความสามารถ เพราะฉะนั้นเขารู้ว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไง ตอนนี้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา คุณอาจจะตัดจบหรือว่าเทเขามาก็ได้ค่ะ นิ่งจากเขามาเลย เพราะมีความรู้สึกว่า6ถ้วยเขาอยากเจอกับคุณ เขาอยากกลับมาเจอกับคุณ เขาจะกลับเข้ามาเจอกับคุณอีกนะคะ Hermit เป็นอะไรที่ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างใช้เวลาในการทิ้งระยะห่างกันออกไป หรือว่าการที่คุณตัดจบจากเขามา เพราะฉะนั้น มันเป็นในเรื่องของความคิดถึง คุณกับเขาได้ต่างได้ปิดโหมดซึ่งกันและกันลงนะคะ อยู่กับตัวตนของตัวเอง ความคิดแล้วก็ความรู้สึกต่างๆ 8ถ้วยคือความคิดถึง เรื่องราวเก่าๆ แล้วเรื่องราวในอดีตด้วย แล้วก็สิ่งต่างที่มันเกิดขึ้น การกระทำคำพูด หลายสิ่งหลายอย่างที่มัน8ถ้วยที่มันยังคงค้างคา แน่นอนคุณอาจจะเดินจากเขามานะคะ คุณอาจจะเดินแล้วก็ตัดจบจากเขามาอย่างที่บอก ด้วยความที่ว่าเขาคิดถึง ด้วยความที่ว่ามันยังเป็นอะไรที่คาราคาซัง The Death เขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณ นะคะ 6ถ้วยแล้วก็ The Death กลับมาเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ กลับมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้เริ่มต้นใหม่ อัศวินไม้เท้าก็เหมือนเป็น passion ของธาตุไฟ เขาสู้ เขาจะหนักแน่นเหมือนกับว่ารอคอยโอกาสที่จะกลับเข้ามาหาคุณ แล้วก็อยากที่จะหนักแน่นในเรื่องความสัมพันธ์ อยากที่จะลุยไปต่อนะคะ อัศวินไม้เท้า พร้อมลุยทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถึงเขาจะเข้ามาแล้วเรื่องราวคุณกับเขามันไปต่อไม่ได้นะคะ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาจะสู้และเขาจะลุยถึงที่สุดนะคะ แม้ว่ามีอุปสรรคยังไงก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด อัศวินไม้เท้านะคะ The Death เป็นความว่างเปล่า The Death ความว่างเปล่าและการกลับมาเป็นสิ่ง วันใหม่ที่สวยงาม ท้องฟ้าที่สดใสปลอดโปร่ง ต้นไม้มีชีวิตชีวา แต่มันมีความว่างเปล่านั่นคือการกลับมา transform เริ่มต้นใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาอยากกลับเข้ามาเจอคุณมากๆ 6ถ้วยคิดถึง นะคะ คิดถึงช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้สวีทกัน ไปนู่นไปนี่การทานข้าวได้พูดคุยได้มีช่วงเวลาแห่งรอยยิ้มหัวเราะเสียงหัวเราะอะไรแบบนี้ เขาคิดถึงแล้วก็ช่วงเวลาเก่าๆสิ่งนั้น แล้วก็อยากกลับเข้ามาหาคุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาสามารถทำได้ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง อาจกำลังคิดหาวิธีอยู่ว่าจะ จะคุยกับคุณยังไง จะเข้าหาคุณยังไงนะคะ The Magician มันเป็นอะไรที่กำลังคิดอยู่ กำลังวางแผนนะคะ กำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกเขามีความสุขและเขาอบอุ่นมากเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณ Hermit คิดแล้วก็ไตร่ตรองตกผนึกแล้ว แปะถ้วยอะไรที่มันค้างคาอยากให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าจะมีอุปสรรคไงก็ยังจะสู้อยู่ และพร้อมที่จะลุยต่อไปนะคะ ที่จะเข้ามาเผชิญหน้าหรือว่าพบหน้ากับคุณอีกครั้งนั่นเอง แน่นอนถ้าคุณปฏิเสธเขา เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจ เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาพยายามแล้วที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ได้เข้ามาหาแล้วได้เจอแล้วได้คุยแล้ว แต่คุณก็ปฏิเสธเขา เขาก็ต้องเคารพ นั่นคือความคิดถึงทั้งหมดทั้งมวลที่เขาอยากกลับเข้ามาเจอกับคุณ แล้วก็อยากที่จะทำอะไรที่มันเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มนับหนึ่งใหม่ไปในทางที่ดีนะคะ นี่คือความจริงของเขาที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นนะคะ คนกองที่3ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ